ก็ได้รับทราบจากแหล่งข่าวที่เขาประสงค์จะขอรางวัลมาจับว่าจะมีการลักลอบส่งออก ที่บ้าน วัดไซน้อย เมื่อวันเมื่อเมื่อวานวันที่ ยี่สิบสองเวลาประมาณเจ็ด นาฬิกาก็เลยได้วางแผนจับกุม ได้ประมาณเวลาหกโมง
นำเข้าหรือออกครับท่านครับ
นำออกครับ
ครับคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่ครับท่านครับถ้า
ที่เป็นมูลค่าประมาณ ห้าหมื่นกว่าบาท
เป็นข้าวอะไรครับข้าวนี่บ่ครับ
เป็นข้าวสาร
ข้าวเหนียวเหรอครับ
ข้าวสารเหนียวที่สีมา
เย็บจักครับเนี่ย
เย็บตักเลยแหละ
พวกที่ล่ามาจากคือการเมื่อ
เมื่อไหร่ครับ
ไม่ได้คนนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียงไง
ไม่ครับไม่รถมัน เอาไม่ได้
อ๋อสิความแผนสิที่ขึ้นมันเอ้ามัน โอ้ไปยากบ้าน
ได้รถทุกวันเลย ไปไหนก่อน